ทุกคนหวัดดีนะ ฉันชื่อว่าพิมพ์มา ส่วนคุณแม่ฉัน เธอเป็นโรคอัลไซเมอร์ และตอนนี้ฉันก็ไม่มีพ่อด้วยนะ ฉันอยู่กับแม่สองคน และวันนี้วันเปิดเทอมวันแรก ฉันดีใจมากๆเลย แม่คะ เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะ เย็นๆเดี๋ยวหนูกลับมา ดีใจสุดๆไปเลย
โอ้ยแม่ก็ดีใจเหมือนกันนะ ดีใจมากๆเลยลูกได้ไปโรงเรียนกับเขาแล้ว
แล้วหนูจะเก็บตังค์มาดูแลแม่นะ
หนูไม่อยากให้แม่เหนื่อยเลยจริงๆนะแม่ งั้นก็ตั้งใจเรียนนะลูก ถึงว่าบ้านเราจะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะ แต่ลูกสาวแม่ต้องได้ดีแน่ๆในวันข้างหน้าเพราะลูกเป็นคนกตัญญูมากๆ และนี่คือเรื่องราวของน้องพิมพ์นะจ๊ะ
เปิดเทอมวันแรกไปดูกันเลยว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันแรกให้แนะนำตัวนะ เอาล่ะต้นว่านออกมาข้างนอกจะมาแนะนำเพื่อนๆ สวัสดีครับผมชื่อว่าต้นว่านนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลย วันนี้ก็เป็นวันแรกในการประถมนิเทศ
โอเคจ้ะไปนั่งที่ได้นะจ๊ะ
นักเรียนจ๋าเดี๋ยวเรื่องชุดนักเรียนพรุ่งนี้ค่อยใส่มาได้นะ
สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอข้างหลังน่ารักจังเลยแฮะ
ฉันคิดว่าเปิดเทอมวันแรกเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และต้นว่านเองก็มาทักทายฉัน
ฉันชื่อว่าพิมพ์นะ นายต้นว่านใช่ไหม
ฉันรู้จักชื่อนายแล้วตอนที่นายอยู่หน้าฉันน่ะ ไปกินข้าวกันสิ และพวกเราเองก็ได้รู้จักกับเค้กส้มด้วย และเธอดูเหมือนว่าจะเป็นคนมีเงินมากๆด้วย
นี่เป็นเพื่อนกันสิ ฉันขอเล่นด้วยได้ไหมอะ
ที่บ้านฉันรวยมากเลยนะ
ยังไงซะก็รู้จักฉันไว้จะดีกว่านะ
<laughs> ต้นส้มฉันไม่สนหรอกแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
งั้นไปกินข้าวกันไหมฉันชื่อพิมพ์นะ
ส่วนฉันชื่อว่าต้นว่านนะ ยินดีที่ได้รู้จักเลย และแล้วพวกเขาสามคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน แล้ววันต่อๆไปมันยิ่งทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้น
เธอจะไปบ้านฉันไหมอะ
ฉันว่าจะชวนเธอไปใส่ชุดนักเรียนก่อน เพราะว่ามันต้องลองใส่ชุดนักเรียนก่อนอยู่แล้วแหละ
คือว่า
ฉันยังไม่มีชุดนักเรียนอ่ะ ฉันไม่มีเงินซื้อ จะรังเกียจไหมเนี่ย เพราะว่าฉันไม่มีเงินเลยโอ้ยงั้นไม่มีปัญหาไปบ้านฉัน ฉันจะให้ชุดเธอเลย ฉันจะบอกพ่อซื้อให้
อ๋อนักเรียนทำไมกลับค่ำจังเลยรีบกลับบ้านนะ
และแล้วพวกเราสองคนก็ได้กลับไปบ้านเค้กส้ม
ว้าวบ้านเค้กส้มใหญ่มากมีห้องนอนด้วย
โอ้มีห้องนอนส่วนตัวด้วยเหรอ
โอ้ยแน่นอนเพราะว่าบ้านฉันรวยอะ
แล้วนี่นะฉันมีเจ้าชาเขียวกับชาดำด้วย
นี่ชุดนักเรียนฉันให้เธอเลยนะ เอาไปใส่สิบ้านฉันมีเยอะเดี๋ยวฉันบอกพ่อซื้อนิดเดียวแป๊บเดียว
และดูเหมือนว่าเค้กส้มจะใจดีกับฉันมากๆ แล้วฉันก็มาโชว์แม่ แม่ แม่ดูนี่สิ มีคนให้ชุดนักเรียนหนูด้วย โชคดีจังเลย แม่
อ๋ออะไรนะลูก โอ้ชุดนักเรียนดีใจจังเลย ใครเนี่ยช่างเป็นคนใจดีให้ลูกแบบนี้เนี่ยแม่ดีใจด้วยนะ
คือว่าเค้กส้มเพื่อนของหนูค่ะ เป็นคนให้โอ้ใส่พอดีเลยอะ
เค้กส้มนี่เป็นคนใจดีสุดๆไปเลยนะแม่
เปิดเรียนวันแรกก็มีเพื่อนที่น่ารักเลย
โอ้ยแม่ดีใจสุดๆไปเลย
แล้ววันต่อมาฉันก็ได้ไปที่โรงเรียน
ไหนขอดูหน่อย
แต่ดูเหมือนว่าคู่นี้จะสนิทสนมกันจังเลยนะ
นี่
เค้กส้มกับต้นว่านทำอะไรกันอยู่หรอ
กำลังทำอะไรอะไม่ชวนฉันเลย
เอ้ากำลังหาข้อมูลอยู่เลย
ทำไมพิมพ์เพิ่งมาหรอ พวกเรารอตั้งนานแน่ป้าเข้าห้องกันเถอะคาบแรกเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ด้วย
เอาล่ะนักเรียนคาบแรกนะจ๊ะให้จับกลุ่ม3คน
แล้วก็เลิกทดลองวิทยาศาสตร์ได้
โอ้ไม่เปลี่ยนเป็น2คนจ้ะไป
เอ้า ครูเปลี่ยนใจทำไมเร็วจังที่แรกให้3คนไม่เป็นไรหรอกงั้นให้เค้กส้มคู่กับต้นว่าแล้วกันนะเดี๋ยวพิมพ์เนี่ยจะหาคู่ใหม่เองไม่เป็นไรเลยแล้วพิมพ์ก็ได้เสียสละให้กับเค้กส้มเหมือนว่านายต้องคู่กับฉันแล้วแหละต้นว่านมาคู่กันเถอะแล้ว
อืม และ ดู นี่
แล้วพิมพ์เหรองั้นไม่เป็นไรคู่กันก็ได้
ไม่ว่าจะยังไงฉันก็เสียสละให้กับเค้กส้มได้
งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้
bye bye นะ
พิมพ์ bye bye นะ ไว้เจอกันอีก
และเมื่อต้นว่านกลับไปดูเหมือนว่าเค้กส้มกำลังจะพูดอะไรบางอย่างพิมพ์ฉันมีอะไรจะบอกคือว่าฉันชอบต้นว่านฉันบอกเธอก่อนเพื่อนเลยนะเอ้างั้นเหรองั้นฉันจะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ให้เธอได้คบกับเขานะเธออยากไปบ้านฉันไหมอ่ะจะกล้าไปไหมเนี่ยไปสิเพราะเธอเป็นเพื่อนรักฉันและแล้วฉันก็ได้พาเพื่อนมาที่บ้านพิมพ์บ้านเธอเหรอเนี่ยเธอเหมือนห้องนอนฉันเลยอ่ะ
พิ น่ะ คอย เรา ไป โอ้ บ้าน ห้องนอนฉันใหญ่กว่านี้อีก
อุ๊ยฉันขอโทษนะที่พูดแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกมันก็จริงของเธอเข้ามาข้างในกันเถอะแม่ของฉันอยู่ข้างในบ้านน่ะไปหวัดดีแม่ฉันกันฉันก็ได้ชวนเค้กส้มมาไหว้แม่นี่เพื่อนหนูไงคนนี้แหละที่ให้เสื้อผ้าสวัสดีค่ะคุณแม่
แหละ แล้ว แม่
อุ้ยสวัสดีค่ะ
หนูใช่ไหมที่เป็นคนให้เสื้อผ้าน้องพิมพ์
แม่ขอบคุณมากๆเลยนะ
นะแม่กำลังจะออกไปข้างนอกไม่เป็นไรเลยค่ะหนูเต็มใจว่าที่บ้านมันก็มีของเหลือเยอะค่ะแต่กระเป๋าอันนั้นน่ะแม่จะเอาไปทำอะไรคะหนูขอซื้อได้ไหม
อุ๊ย เพราะ ว่า
ฮะแม่ว่าจะเอาไปขายพอดีเลย
แม่อย่าร้องไห้อายเขา
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะเค้กส้ม
เธอจะซื้อกระเป๋าแม่จริงๆหรอเอามาเถอะหน้าไม่ต้องร้องไห้แล้วคุณนาย
อุ้ยไม่มีใครซื้อของแม่มานานแล้วขอบคุณนะ
เค้กส้มขอบคุณมากๆเลยนะ
ฉันพร้อมจะทำอะไรทุกอย่างตอบแทนเธอ
โอ้ยไม่ต้องร้องโอเคเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะไว้เจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้
เอาละการบ้านครูให้แค่นี้นะอย่าลืมทำการบ้านมากันละทุกคนคาบนี้ก็พอแค่นี้แหละครูไปแล้วนะพักกินข้าวเที่ยงได้อ๋อฉันกลับแล้วนะไว้เจอกันอีก
bye bye ต้นว่านนี่พิมพ์เราไปอ่านหนังสือที่คาเฟ่กันไหมอุ้ยการบ้านก็เยอะด้วยไปกันเถอะนะถ้าฉันชวนเธอก็ต้องไปนะ please
เออ
แม่ฉันล่ะก็อยู่บ้านนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่าเธอช่วยฉันทำการบ้านด้วยนะเมื่อกี้ฉันไม่ได้ฟังอ่ะฉันฝากหน่อยนะเพื่อนฉันนะ
แม่ เนี่ย อืม
ฉันรู้ว่าเธอทำได้แน่นอนโอเคเจอกันนะ
ข้อนี้ตอบ
ชิบชิบชิบข้อนี้กอไก่นี่
ทำไมเธอเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ล่ะ
นี่มาทำช่วยฉันก่อนสินี่มันการบ้านเธอนะเธอจะให้ฉันทำหมดหรือไง
เค้กส้ม
เอ้าฉันยังไม่ว่างไงเธอช่วยไปสั่งกาแฟให้ฉันกินด้วยนะทีฉันยังซื้อของช่วยแม่เธอเลยไหนจะให้เสื้อผ้าเธออีกโอ้แค่นี้ทำให้กันไม่ได้หรือไงอ๋อก็ได้ก็ได้
นี่ ไหน แค่ ดูเหมือนว่าการเป็นเพื่อนตอนนี้
รู้สึกว่ามันจะแย่ลงต้องทาแก้มสวยๆก่อนแบบนี้เลย
ทำไมเธอทาแก้มแดงจังเลยอะ
จะทาไปให้ใครดู
แค่นี้เองจะพูดทำไม
จะไปทำให้ต้นวานดูแล้วกันไม่ใช่เธอ
นุ่นมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเธอต้องตะคอกด้วยนะ
อ้าวไงทุกคนทำการบ้านกันหรือยัง
หลบสิ
หน้าสุดท้ายฉันทำไม่ได้ฉันขอลอกพวกเธอได้ไหมอ่ะ
อุ้ยได้สิฉันน่ะเสร็จหมดแล้วฉันก็ได้นะมามีข้อไหนทั้งที่ฉันทำให้แท้ๆอะไรกันเนี่ยวันต่อมาคุณครูกีฬาคัดเลือกนักเรียนหน้าตาดีที่จะไปเดินดรัมเมโย
แล้ว เอา แล้ว ก็ เพื่อ โอ้ยพิมพ์
เธอหน้าตาดีกว่าใครฉันเลือกเธอนะ
ฮะ
ยายพิมพ์เนี่ยนะหนูไม่ยอมหรอกอาจารย์
ฮะชะ
แล้วอะไรกันเธอดูเหมือนโกรธฉันมากฉันก็เลยไปง้อ
เค้กส้มฉันไม่ได้ตั้งใจนะแต่อาจารย์เลือกฉัน
ไม่ต้องมายุ่ง
ฉันให้เธอเป็นก็ได้โอเคฉันขอโทษฉันยอมเธอทุกอย่างแล้ว
โอ้รู้จักยอมด้วยการที่เธอจะเป็นเพื่อนฉันเธอห้ามเด่นกว่าฉันเข้าใจไหมพิมพ์ฉันโมโหมันมากเลยอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดั่งใจเลยอุตส่าห์ใช้เงินซื้อซะหมดแล้วนี่แน่ฉันจะทิ้งให้หมดเลยกระเป๋าพวกนี้ไม่มีค่าไรประโยชน์รู้ไว้ซะด้วยว่าฉันต้องการอะไรฉันก็ต้องได้
กัน อุย เฮ้ยเค้กส้มทิ้งอะไรอ่ะ
นายก็เหมือนกันอย่ามายุ่ง
เธอควรพูดดีๆด้วยกันนะนั่นเป็นเพื่อนเธอนะ
แหมนายชอบเธอสินะเชอะ
แล้ววันประกาศผลก็ออกมาเอาล่ะนักเรียนวันนี้ก็คุณครูจะประกาศผลสอบนะคะว่าใครได้กี่คะแนนคนที่ได้เต็มก็คือเด็กหญิงพิมพ์หรือว่าพิมพ์มานั่นเองเก่งมากนะจ๊ะนะจ๊ะ
คุณ และ เด็ก แหวะเธอทำการบ้านให้ฉันผิดใช่ไหมเธอแกล้งฉันใช่ไหมพิมพ์ฉันไม่น่าคบกับเธอเป็นเพื่อนเลยจนก็จนไม่น่าเลยเดี๋ยวก่อนเค้กส้มต้องมายุ่ง
ฉันทำอะไรก็ผิดของตกหมดแล้วเนี่ยเก็บขึ้นสิพิมพ์ใจเย็นๆนะสักวันเค้กส้มจะเข้าใจเธอฉันเข้าใจเธอที่สุดเลยหยุดร้องไห้ก่อน <laughs> ป่ะเดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้าน
ขอบคุณนายมากนะที่มาส่งฉันงั้นไปหวัดดีแม่กันแม่ฉันเป็นคนความจำสั้นมาก
แล้ว งั้นเหรอสวัสดีครับคุณแม่ผมเป็นเพื่อนกับพิมพ์นะครับคุณแม่กินข้าวหรือยัง
แม่นี่เพื่อนของหนูเองแม่จำหนูได้ไหมเฮ้ยแม่คงออกไปข้างนอกไม่ได้อีกแล้ว
วันนี้แม่จำได้นะ
นี่เค้กส้มใช่ไหม
โอ้แม่โทรความจำสั้นขนาดนี้เลยหรือว่าไม่ใช่แล้วนั่นชื่ออะไรเลยผมฟ้า
เอ๊ะ โอ้แม่ฉันความจำสั้นแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์
ฉันต้องดูแลแม่ด้วยว่านายจะรังเกียจไหมอะ
แบบ ที่แม่ของฉันความจำสั้น
โอ้คงไม่หรอก
แล้ววันต่อมาฉันก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิมวันนี้ฉันตัดสินใจว่าจะไปง้อเค้กส้มให้ได้เอากระเป๋าไปคืนดีกว่ามันก็ต้องเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเค้กส้มน่าจะหายงอนฉันได้แล้วมั้ง
แล้ว มา แต่ไม่เลยปรากฏว่า
<laughs> ตลกดีนะเรื่องนี้
อุ๊ยใครมา
ขายเค้กส้มเพื่อนแกมาเลือกเอาละกันนะใครเป็นเพื่อนเธอ
น่ะ
ไหนอะไปดีกว่า
ไม่จริงนะเพื่อนทิ้งฉันแล้วตอนนี้เค้กส้มก็มีเพื่อนใหม่ไปแล้วแถมตอนนี้ทั้งโรงเรียนยังมีข่าวลือว่าฉันไม่มีพ่อ
และ
ไม่มีพ่อ
เด็กพวกนี้ก็มาล้อฉันอะไรกันเนี่ยไม่มีพ่อคนนี้เหรอไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อไว้
อะไรกันเนี่ยใครแอบมาปล่อยข่าวฉันฉันมีพ่อแค่พ่อฉันตายเฉยๆเนี่ยเด็กแสบพวกนี้ใช่เรื่องล้อเล่นไหมใครสั่งใครสอนให้พูดแบบนี้
แผนเธอได้ผลชะมัดเลยนี้ทั่วโรงเรียนคงล้อชื่อยายพิมพ์ไปหมดแล้วก็มันจริงนี่เนอะว่าเธอไม่มีพ่อเธอเลิศ
ป่าน
ไปกันดีกว่าเรา
มากเลย แล้วตอนนั้นเราก็เดินสวนกันเฮ้ยนั่นเค้กส้มนี่นะ
เค้กส้มเธอคอยดูนะ
เค้กส้มโอ๊ยเจ็บนะ
นี่แน่
ทำไมเธอทำตัวแบบนี้ล่ะเค้กส้มเธอจะคบเพื่อนแบบนี้เหรอนิสัยแย่เหมือนกันเลยอย่าหาทำนะ
นี่ นายก็เอาแต่เข้าข้างมันนั่นแหละฉันโคตรเกลียดเลยพวกที่มันเหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องมาร้องไห้ให้ฉันเจอเลยนะจะไปไหนก็ไปต่อจากนี้เราไม่ใช่เพื่อนกัน
และแล้วเรื่องมันก็เริ่มบานปลาย
เมื่อตอนที่อาจารย์ประกาศผลแล้วก็จะให้รางวัลคนชนะและเค้กส้มก็ได้ที่3ดูเหมือนว่าเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก
และ
เอาละประกาศรางวัลคนได้ที่หนึ่งก็คือพิมพ์
เย้หนูจะไปให้แม่ดู
หน่อย
เย้ดูเหมือนว่าเธอไม่พอใจเป็นอย่างมากนี่ชนะฉันทุกอย่างเลยทำให้ตัวเองได้ที่1แต่คนอื่นได้ที่3ที่4
เก่ง
เมื่อไหร่เธอจะเข้าใจฉันเนี่ยโธ่พิมพ์ไม่เป็นไรนะโอ้ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องร้องกลับบ้านเถอะ
แม่ฉันคงมีแค่แม่คนเดียวสินะที่เข้าใจฉันเพราะพวกเรามันจนใช่ไหมแม่
อะไรดีใจทำไมละใครเนี่ย
เอ๊ะ แม่จำฉันไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตของฉันมันเริ่มจะเศร้าหมองมากขึ้นเพราะว่าฉันต้องดูแลแม่ด้วย แม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ก็จำพิมพ์ได้ นี่นะแม่หนูสอบได้ที่หนึ่ง
ขอบใจนะจ๊ะแม่หนูเป็นใครเนี่ย
เพื่อนก็ทิ้งฉัน คนทั้งโรงเรียนก็ล้อแม่ก็ดันมาป่วยอีก ฮัลโหล ต้นวานเหรอ
อย่างน้อย
ต้นวานก็คอยรับฟังฉันโชคดีที่ฉันยังเหลือเขาอยู่ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรอีกจะมีเรื่องอะไรอีกในโรงเรียน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ของฉันหายไปไหน
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยล็อกเกอร์ฉันมีคนขโมยของฉันไป ใคร ใครมันกล้าขโมยไปนะ
แกเกิดอะไรขึ้น
มีคนมาขโมยของฉันนะแก ช่วยฉันด้วย
ฉันว่าต้องเป็นนางพิมพ์แน่ๆเลยนะ
ฮะ
ใช่ ฉันเห็นนางพิมพ์นั่นแหละมาเกาะแกะแถวๆนี้
นี่เธอไปหาหลักฐานมาก่อนสิไม่ใช่ชี้ตัวมั่ว
มาพอดีเลยยายตัวแสบเอาตุ๊กตาตัวละแสนฉันคืนมาเลยนะขโมยสุดๆไปเลย
เธอ ขี้
ไม่ใช่ฉันนะ
ก็ฉันเห็นอยู่แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปคือพยานต่างหากล่ะ
ฉัน อะไรกันต้องเข้าใจผิดแน่ๆ
ไม่เข้าใจผิดนั่นแหละแกนั่นแหละ
ใช่
ไม่ใช่ฉันนะ
หยุดไปเถอะพิมพ์ออกไปที่นี่เถอะหยุดเลยนะเธอหาหลักฐานมาก่อนไปก่อนจะหากล่าวหาคนอื่นอะพิมพ์ไป
ไป
โอ้ยยายพิมพ์นี่แหละตัวดีเลย
ฉันจะจับเข้าคุกให้ได้
และในที่สุดเยลลี่เพื่อนของเค้กส้ม
ก็ได้เดินมาที่ถังขยะ
อุ๊ยยังอยู่ดีนี่นาดีนะใส่ร้ายนางพิมพ์มาไว้แล้วอุ๊ย
นั่นไงฉันว่าแล้วยายนี่ทำตัวมีปัญหาแฮะไหนได้เธอนี่เองไม่ได้การละต้องจับตัวคนร้ายไว้ให้ได้
และวันนั้นเธอก็เดินกลับบ้านอย่างมีความสุข
มีความสุขจังเลยโยนความผิดให้คนอื่นขโมยของคนอื่นนี่มันมีความสุขจริงๆแม่จ๋าแม่
ลูกมีคนมาหาหนูอ่ะ
เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนหนูด้วยนะใครหรอมา 3-4 คนเลยนะ
เอ๊ะใครอะแม่
โอเคเดี๋ยวหนูไปดูเอง
Hello my friend ใครมาหานะ
เยลลี่
เฮ้ยพวกแก
จับจนได้นะยายโจรขโมยของ
เอามานี่เลยนะ
แย่มากทำไมเธอต้องขโมยของของเพื่อนฉันแล้วก็โยนความผิดด้วยแย่มาก
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
และในที่สุดแล้วก็จับโจรได้ตอนนี้พวกเราก็มาคุยกันแล้วว่าฉันขอโทษนะที่ผ่านมาพิมพ์ฉันคบเพื่อนที่นิสัยแย่มากแล้วฉันก็แย่เองด้วยคือฉันมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้เธอแล้วกันนะเป็นการตอบแทนไง
ตุ๊กตาตัวละแสนเลยนะแต่ที่ดีใจที่สุดเพราะว่าเธอเข้าใจฉัน
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้สิ
ฉันจะบอกว่าคนที่ต้นวานชอบอ่ะคือเธอนะต้นวานไม่ได้ชอบฉันเลยฮะเรื่องจริงเหรอเนี่ยทั้งที่ฉันนิสัยแย่เนี่ยนะแล้วฉันก็ได้บอกกับเค้กส้มไปว่า
และ
ต้น
วานนั้นชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นแล้วเขาก็ยังหวังว่าเธอจะนิสัยดีเพิ่มมากขึ้น
กินน้ำไหม
นี่
อร่อยจังเลยนะ
นี่นายชอบฉันจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันจะทำตัวเองใหม่จะปรับปรุงนะ
ถ้าเธอปรับปรุงตัวเองแล้วก็ฉันจะซื้อของขวัญให้เธอเลยเธอชอบอันนี้ไหมนาฬิกาตัวนี้ฉันให้เธอดีกว่านะตอนนี้เธอก็ดีกันกับพิมพ์แล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ไหนจะบ้าเหรอ
ก็ได้
แต่บางทีเราก็ต้องเสียสละบางอย่างนะ
จริงแล้วฉันก็ชอบหมอนั่นแหละแต่ว่า
ฉันต้องการเพื่อนมากกว่าเพราะฉะนั้นฉันก็เลยเลือกที่จะให้เขาสมหวังกัน
และเรื่องฉันก็จบลงแบบนี้แหละ
Candy Pinky.